สวัสดีเสาร์วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับบรรยากาศฝนฟ้ากำลังชุ่มช่ำตกกระหน่ำในภาคอีสานกันบ่ว่าเล่น ก็ดีต่อพี่น้องเกษตรกรที่ได้ลงไร่ลงนา ได้ทำการเกษตรกัน แต่ส่วนที่บ่ดีส่วนหนึ่งก็คือในวงการหมอลำ นอกจากสู้ดราม่าในวงที่เกิดขึ้นหลายๆ กับวงหมอลำช่วงนี้ก็ยังสู้กับฟ้ากับฝนกับอากาศ ก็เป็นช่วงฤดูฝนที่เฮาๆฮู้กัน แต่หมอลำหลายๆคณะก็มีคิวแน่นคิวเต็มกันตลอดเดือนเป็นต้นว่าหมอลำใจเกินร้อย สาวน้อยเพชรบ้านแพงคิวเต็มเดือนกันช่วงพฤษภา ยังไม่ได้ปิดฤดูกาลหมอลำยังมีการแสดงกันอยู่ใน พื้นที่ภาคอีสานหรือบางวงก็ยังไปทัวร์ทัวร์อยู่ทางกรุงเทพและปริมณฑลเป็นต้นว่าปฐมบันเทิงศิลป์ ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับ วงหมอลำหลายๆวงเป็นต้นว่าหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยอยู่ที่บ้านด่านกลอยอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ช่วงวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอยู่ๆฟ้าฝนก็ถล่มลงมาแทบตั้งหลักกันบ่ทันเวทีที่ตั้งไว้แล้วบ่ว่าเป็นฉากเป็นระบบไฟ ก็ลือกันแทบบ่ทัน และเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปแสดงที่อำเภอกุดชุมแสดงได้ตามธรรมดาที่มีการแสดงฮอดสอดแจ้ง แต่ก็ต้องมาหยุดกลางทันเพราะฟ้าฝนถล่มลงมา ก็ต้องหยุดกันไปเพราะระบบไฟ เครื่องเสียงต่างๆก็ต้องใส่ ไฟฟ้าแต่ถ้าฟ้าฝนตกลงมาน้ำกับไฟก็บ่ถือกันเฮาก็ฮู้ๆกันอยู่อาจสิเกิดอุบัติเหตุระหว่างการแสดงได้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกวงช่วงนี้ที่ออนทัวร์ที่ยังมีการแสดงอยู่ส่วนเรื่องดราม่า ต่างๆเป็นต้นว่าเฮียหน่อยถอนตัวออกจากเสียงอีสานหรือยายจื้นลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ลงไปคลิปก่อนก่อนนี้แล้ว แต่ก็สรุปให้นิดนึงสำหรับยายจื้นที่ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่วงเดินทางมาอยู่ในจังหวัดอำนาจเจริญได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ยายจื้น เรื่องที่ยายจื้นบ่เห็นขึ้นไปกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงยายจื้นก็ยืนยันชัดเจนว่า ได้ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วแต่บ่มีสาเหตุอิหยังกับหัวหน้าวงหรือมีเรื่องทะเลาะหรือเรื่องบ่เข้าใจกัน แต่เหตุผลความจำเป็นต้องออกมาทำธุรกิจส่วนตัวน้ำปลาร้าและก็อย่างที่เฮาเห็นในคลิปก่อนๆนั่นแหละบอกว่าตามรูปแบบตามสไตล์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเน้นเต้นสิเน้นเตยอย่างเดียว มีจังหวะห่าวๆเจ้าๆยิ่งไปแสดงทางกรุงเทพและปริมณฑลเวลามันบีบก็เลยเฮ็ดให้ยายจื้นบ่มีบ่ได้แสดงตลกบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงการไปออนทัวร์กับบอสโจเรื่องค่าตัวอื่นบ่มีปัญหาแต่ยายจื้นก็บอกว่าการไปแสดงแต่ละรอบเนื่องจากศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีศิลปินกันหลายได้ขึ้นแสดงเทื่อหนึ่งก็ห้านาทีสิบนาทีบ่สมกับค่าตัวที่บอสีบอสโจให้ค่าตัวแต่ทั้งนั้นทั้งนี้บอสโจยมนินทร์ก็ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก บอกว่าการศิลปินสิขึ้นสิลงมันเป็นเรื่องปกติของหมอลำแต่สรุปท้ายๆก็ยังเครื่องอยู่บอกว่าคนสิไปมาล่าไว้บ่แม่นคิดอยากไปก็ไปคิดอยากมาก็มาแต่คงก็สิจากกันด้วยดีทั้งนั้นทั้งนี้ตลกอาวุโสคือยายจื้นก็คงสิมีเวลาไปเคลียร์ใจกับบอสโจบ่ว่าสิเป็นเวลาช่วงใดหรือช่วงหนึ่งก็ได้ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ